The Scary สนับสนุนโดยวิมานทิพย์ ผมเชื่อว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดานะครับของคนเราวันหนึ่งเนี่ยเราต้องสูญเสียคนที่เรารัก หรือว่าคนรอบตัวที่เรารักพอถึงเวลานั้นจริงๆแล้วครับบางทีเราอาจจะตั้งสติไม่ได้ แต่ขอให้นึกถึงวิมานทิพย์นะครับเพราะว่าวิมานทิพย์เนี่ยจำหน่ายโลงศพ แล้วก็มีบริการรับส่งศพนะครับแล้วก็ฉีดฟอร์มาลีนด้วย ดูแลทุกขั้นตอน ถ้าวันนั้นมาถึงนึกถึงวิมานทิพย์นะครับมีรถรับส่งนะครับแล้วก็เดินเรื่องเอกสารนะครับแล้วก็มีการจัดดอกไม้ด้วย ครบวงจรที่วิมานทิพย์นะครับสามารถติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ add ไลน์ติดเครื่องเอาไว้ เอส เอ หกสองศูนย์แปด หรือว่าโทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สาม นึกถึงวิมานทิพย์นะครับ ไปฟังกันครับ วันนี้หนึ่งเรื่องครับพี่มอสเครื่องมอญ
ครับผม
บรรเลงเพลงกล่อมศพ
ก็
อืม
อา อันนี้ อันนี้ก็ขอบคุณคนตั้งชื่อเรื่องนะครับผม
ฮะโอ
<laughs> น้องน้ำฝนข้องเรา
ครับ
นะครับ
อยากฟังเลยฮะเป็นยังไงครับพี่มอสเชิญครับ
อ่า นะครับ ต้องบอกก่อนว่าเรื่อง เรื่องเนี้ยตอนที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมมีอายุ เจ็ด ขวบ
โหอืม
พอดี แต่เนื้อเรื่องต่าง ๆ ก็จับจากหลายคนมารวมกัน แล้วก็ผมก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับ
ครับ
ครับผม เรื่องนี้เกิดขึ้นก็ ผ่า เมื่อตอนผม ช่วงนั้นเนาะ ก็เล่าย้อนไปเลยช่วงหลายปีก่อนนะครับ เอ่อ ที่บ้านผมเนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะครับ หลาย ๆ ท่านเคยฟังอยู่แล้วว่าผมเนี่ย ที่บ้านผมเนี่ยรับงานปี่พาทย์ไทยมอญนะครับ เจ้าภาพหาเราก็ไปเล่นทุกที่ครับ
อืม
นะครับ แล้วก็ เหตุการณ์เนี้ยเกิดจากว่ามีเจ้าภาพคนหนึ่ง ปกติแล้วอะครับการรับงานเนี่ย เอ่อ สมัยนั้นก็มีการมีเบอร์โทร มีอะไรกันแล้วล่ะ ก็จะโทรมาหรือว่า
ครับ
เอ่อ แบบว่ามาหาที่บ้าน แต่เจ้าภาพคนเนี้ยคือมาหาที่บ้าน ก็มาหาก็คุยกับพ่อผม ครั้งแรกที่พ่อได้รับงานเรารู้สึกแปลกใจนิด นิด นิดหนึ่ง คือเขาหาไปเล่นจังหวัดหนึ่งอะ ซึ่งเป็นจังหวัด ถามว่าไกลไหม ก็ ก็ ก็ไม่ไกลเท่าไร แต่ แต่ก็ แต่มันจะใกล้ก็ไม่ใกล้ ไกลก็ไม่ไกลแล้วกันใช้คำนี้ แล้วก็ที่แปลกใจคือก่อนจะมาถึงเราอะ
อืม
แต่ละจังหวัดที่ผ่านมา โอ้โฮ เป็นจังหวัดที่มีปี่พาทย์เยอะมาก และจังหวัดที่ไปเล่นก็เป็นจังหวัดที่มีแทบทุกตำบล
ครับ
อย่างงั้นน่ะ ทีนี้ก็เลย ก็งง พ่อก็เลย ก็ถามเขาว่า "เออ รู้ รู้ได้ไงว่าที่นี่มีปี่พาทย์" อะไรอย่างเงี้ย เขา เขาเคยเห็น เขาบอกเขาเคยเห็นไปเล่นงาน งานเพื่อน ๆ อะไรเขา ญาติเขา อะไรอย่างเงี้ยนะ เขาก็อา
อืม
โอเค ๆ ก็เรียกไป พ่อก็ถามว่า "งานอะไร?" เขาบอก "งานทำบุญ แต่ว่า เอ่อ จะเล่นให้เล่นตั้งแต่ ห้าโมงเย็น ถึงประมาณ สามทุ่ม แล้วก็มี เอ่อ การแสดงรำ สอง ชุด"
ครับ
นั่นแหละครับ พ่อเขาก็บอก เขาถาม "จริง จะเอาไปจริง ๆ เหรอ มันไกลมากเลยนะ แล้วแถวนั้น แถวนั้นจะ น่าจะถูกกว่า" ด้วยความว่าพ่อเขาก็แบบ เขาก็แบบว่า มันแปลกอะว่า เออ มัน ทางนี้ไปอะมันจะไกล เขา เออ เอาแถวนู้นน่ะถูกกว่า อะไรแบบเนี้ย ไม่ถึงหรอก ทีนี้ก็เจ้าภาพก็บอก "เอาเหอะ ๆ อยากได้วงเรา อยากได้วงนี้" พ่อก็เลยเอางี้แล้วกัน เอางี้แล้วกันครับ ผม แพงนะ เรียกราคาเลยนะ เขาบอกเรียกมาเลย เท่าไรก็เรียกมาเลย
อืม
สมัยนั้นก็เรียกไป เก้าพันห้า ครับคุณนัท ถือว่าแพงนะ วงใหญ่ด้วยนะ
ครับ ครับ
วงใหญ่นางรำด้วยเนี่ย เรียกไป เก้าพันห้า คือ เก้า โค้งอะ ผมจำได้งานนั้นน่ะ เก้า โค้ง เปิง สองคอก ประชัน เล่นประชันกันเลยอะหัวกับท้าย
โอ้โฮ
โอ้โฮวงใหญ่
เอ อ
งานนั้นวงใหญ่มาก ก็เสร็จปุ๊บ พ่อเขาก็บอกว่า "เดี๋ยวถ้าไปถึงอะ พี่เตรียมเครื่องไหว้ครูให้ผมหน่อยนะ มีเหล้า บุหรี่ ดอกไม้ธูปเทียน เอ่อ เงิน สิบสอง บาท แล้วก็ผ้าขาว" เขาบอกว่า "เอางี้ ให้อีก ห้าร้อย เตรียมไปเลย
อ้อ
" แปลกจุดที่ สอง แล้ว ซึ่งปกติเจ้าภาพจะเตรียมให้
ครับ
นะ ก็เลย อา อา โอเค ๆ ก็ ก็เอามา ห้าร้อย รับมา ห้าร้อย แล้วทีนี้ปุ๊บ เขาก็บอกว่า "หาข้าวกินกันไปเลยนะราคาเนี้ย ไม่มีอะไรเลี้ยงนะ เพราะว่า อืม เขาไม่ค่อยได้ทำ" ซึ่งแปลก พ่อก็แปลกใจอีกจุดหนึ่งนะว่า อ้าว
อืม
งานต่างจังหวัดอะปกติไปแล้ว โอ้โฮ กับข้าวนี่แทบไม่
โอ้โฮบานเลยอะ
เหลือ
เออ
ผมไปเล่นที่ไหนนะ ถ้าไปต่างจังหวัดนะ โอ้โฮ เขายิ่งรู้ว่าเรามาไกล ๆ นะ คนสมัยก่อนเขาชอบเลย เขายิ่งหาของฝากหาอะไร
อืม
นั่นแหละครับ ทีนี้ก็แปลก ก็เลย อะ พอถึงวันเวลาตกลงกันเรียบร้อย เขาบอกว่า "ไปถึงก็ไปวัดนี้ ๆ ๆ นะ" คุยกันเลยเรียบร้อย พ่อก็หารถเป็น เพราะว่าไปวงใหญ่ต้องเอารถสองแถวใหญ่ไป
ครับ
ก็นัดกันมาขนเครื่องขนอะไร พอไปถึงก็ไปถึงเนี่ยตอนช่วงบ่าย ไปถึงช่วงบ่าย เพราะเราวงใหญ่เราต้องไปตั้งเครื่อง ที่แปลกพอเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันไม่มีไฟหลักติดเลยครับ คือด้วยความเข้าไปก็อาจจะมันกลางวันอยู่เนาะคุณนัท มันก็ต้องเห็นแบบไฟเขาตั้งไฟตั้งอะไรอย่างเงี้ย งานต่างจังหวัดนะครับ
อ้อ
แต่นี่ไม่เห็นเลยไปจนถึงกำแพงวัดก็ยังไม่เห็นไฟ อืม พ่อเขาก็เลยมา อ้าว งานวันเดียวแหละมั้ง อะไรเงี้ยก็คุยกับคน
เออๆ
คนที่ขับ ขับรถนะ เพราะผมอะนั่ง
ครับ
ผมอะนั่งหน้า ผมอะนั่งหน้า แล้วก็พ่อเขาก็นั่งข้าง แล้วผม เอ๊ย ผมนั่งกลาง คนขับ แล้วก็ผม คนขับ ผม แล้วก็พ่อ อย่างเงี้ย นั่ง สาม คนอะข้างหน้า นึกออกใช่ไหมครับ
ครับ
รถสองแถวใหญ่
ครับ
ก็คุยกันอย่างเงี้ย เออ มาถึงแล้วไม่มีไฟไม่มีอะไรนะ เขาบอกก็แปลก เขาบอก เออ ๆ คงงานวันเดียวแหละมั้ง ทีนี้ไปถึงก็ไม่มีใคร วัดเงียบ เลย
อ้อ
วัดก็เงียบ นั่นแหละ ทีนี้ก็มองอะพระสักองค์ยังไม่เห็นเลย พระสงฆ์เนี่ยครับ เงียบมาก
ครับ
วัด วัดเงียบมาก แล้วก็ โอ้โฮ ไปไหนกันหมดเนี่ย แต่ว่า บ ผ่านนั้นมาก็ผ่านบ้านคนมาอะไรมาแล้ว จนมาถึงวัดอะ พอถึงวัดก็จะเป็นทุ่งโล่ง ๆ ไปอะครับ
อืม
นั่นน่ะวัดสมัยก่อนนะ อือ มาถึงสักพักก็มีลุงคนหนึ่งพาดผ้าขาวม้าเดินมา นั่นน่ะ อ ก็ถาม ก็เข้าไป ก็ แล้วก็ทีมงานก็ลงไปคุยอะนะพวก
ครับ
พวกคน คนในทีมก็ลงไปคุยกันว่า "อ้าว ลุงเล่นที่ไหน?" เขาก็ชี้ไปทางเนี้ย มันเป็นศาลาน่ะครับ เดี๋ยว แต่ศาลาเนี่ยเขาเรียกโรงทึม เขาบอก "เออ เล่นในโรงทึมเนี่ยแหละ" นั่นน่ะ
อืม
คุณนัทนึกออกใช่ไหมโรงทึมอะ ที่มันจะเป็นศาลา แล้วก็จะมีเมรุข้างใน แล้วก็เป็นแบบ คือง่าย ๆ ศาลาเมรุอะครับ ถ้าพูดง่าย
อาโอ โอเคนึกออกอืม
ๆเออศาลาเมรุ อา เออ แล้ว ส ส แต่ว่าทางจังหวัดเนี่ยเขาจะใช้คำว่าโรงทึม
ครับ
โรงทึม แล้วก็ เอ่อ เขาจะเก็บทั้งเผาศพเก็บศพสวดศพจะทำเบ็ดเสร็จในนี้เลยคือแบบมันก็กันฝนนะนะพอเขา
อืม
พอพวกทีมงานก็ไปช่วยกันเปิดประตูที่มันเลื่อนดันขึ้นนะครับ พอเลื่อนขึ้นมาโอ้โห เราเจอคณะเจ้าภาพต้อนรับเราเต็มแม็กเลยครับคุณนัท
ครับ
สิ่งที่เห็นคือรูปคนตายเกือบร้อยรูปครับ
บ้า
ครับผม
โอ้โฮ
รูปคนตายเนี่ยเกือบร้อยรูป เรียงกันแบบโหเยอะแบบมันเยอะมากมันเต็มไปหมดเลยอ่ะ คือเห็นแต่รูปอะครับรูปนี่คือใหญ่ใหญ่เท่าเวทีลิเกคือเรียงเรียงแล้วความกว้างเท่าเวทีลิเกเลยอะ
ครับ โอ้โฮ ครับ
นั่นแหละโอ้โหก็เลยแบบเขาก็ถามลุงงานอะไรเนี่ย งานอะไรก็เล่นๆไปเถอะไม่ต้องถามหรอก
เออ
<chuckles> แล้วลุงคนนี้ก็เดินหายไปเลยนะ
เออ ครับ
ก็เราก็ไม่รู้ตั้งเราก็อย่างที่ตกลงกันไปแล้วเนาะก็ตั้งเครื่องตั้งอะไรกันเออเดี๋ยวจะมีคงมีคนมาแหละ นั่นแหละถามอะไรก็ไม่รู้คือลุงมาพูดงานอะไรเล่นๆไปเถอะแล้วเขาก็เดินหายไปเลยอย่างเงี้ย
อืม
ปุ๊บใช่ไหมเราก็ตั้งเครื่องตั้งอะไรก็ตกลงกันไว้ว่าห้าโมงเนี่ยต้องดังคือหมายความว่าห้าโมงก็เริ่มเริ่มบรรเลง
ครับ
ก็บรรเลงไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยเนาะก็ถึงสักพักประมาณสักห้าโมงครึ่งกับหกโมงเนี่ยฟ้าเริ่มโพล้เพล้เนี่ย
อ้อๆ อา
คนมา คนมาเขานั่งบนเก้าอี้หมดเลยนะแต่แปลกอย่างคนที่เนี่ยนั่งเหมือนแบบ มานั่งร่วมอะไรสักอย่างที่มันไม่มีความรู้สึกอะ
อืม
นะ นะฮะนั่งร่วมแล้วมันไม่มีความรู้สึกอะว่า <chuckles> คนอะว่าตอนปี่พาทย์เล่นเนี่ยเดี่ยวเปิงเดี่ยวอะไรเนี่ยโหคนมันต้องแบบ โหมองมองมาหันมามองอะไรเงี้ยแต่นี่คนทุกคนนั่งนิ่งแบบ
อืม
ไม่เชิงว่านิ่งมากก็เหมือนนั่งแบบ นั่งดูไปงั้นอ่ะเหมือนให้ดูให้มันจบจบไปอ่ะว่างั้นอ่ะ
ครับ
ทีนี้ปุ๊บ ระหว่างเราบรรเลงอยู่เนี่ย เราก็บรรเลงแล้วคนปี่เขาก็ร้องใช่ไหม มีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาในวง ครับเดินเข้ามาหาคนปี่เลยเพราะคนปี่เนี่ยเขาเป่าด้วยแล้วก็ร้องด้วย นั่นน่ะ
อืม
เขาถามเขามามามาบอกว่าขอร้องเพลงได้ไหม ร้องเพลงตาละแม่ได้ไหมเพลงตาละแม่เนี่ยครับมันเอ่อเป็นเพลงปี่พาทย์มอญซึ่งปัจจุบันก็ยังใช้บรรเลงกันอยู่
ครับ
เพลงมันจะขึ้นเนื้อว่าลมโชยแผ่วผ่านแนวมณฑาสวรรค์พี่คิดถึงวันคืนนั้นแม่นางนันทวดีเนี่ยเพลงมันจะร้องแบบนี้
อ้อ
เขาบอกว่าขอร้องได้ไหม ด้วยความคนน้าคนปี่อ่ะเขาก็ร้องเพลงที่มันกำลังบรรเลงอยู่เนี่ยเขาก็รำคาญบอกเฮ้ย เดี๋ยวค่อยร้องไม่ได้เดี๋ยวค่อยมาเดี๋ยวค่อยมาคุยอะไรก็ไล่ก็เหมือนกับไล่ไปอ่ะ
ครับ ครับ
สักพักคนนี้ก็ยืนอยู่นะยืนแล้วก็จับไมค์ไปร้องเลย
อุ๊ย
ลมโชยแผ่วเขาก็รีบดึงกลับมาบอกเฮ้ยไปเลย อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง ปุ๊บเขาก็ร้องเพลงจังหวะเพลงเนี่ยมันจบท่อนพอดีตอนนี้เขาดึงอ่ะเพลงปี่พาทย์กันละคือว่าพอร้องจบปี่พาทย์เขาก็กำลังรับเพลงที่ที่คนคนปี่ร้องอ่ะแต่ไม่ใช่เพลงนี้นะครับไม่ใช่เพลงที่คนนี้มาขอร้อง
อืม อืม
อะไรวะ ขอร้องแค่นี้ก็ไม่ได้ เดี๋ยวเจอกันเขาบอกงี้
ครับ
คนนี้ก็เดินหายไป เดินหายไปปุ๊บ เราก็บรรเลงไปจนถึงรำ บรรเลงไปจนถึง บรรเลงไปจนถึง เอ่อ ถึงเวลา ใช่ไหม ก็เอานางรำก็ออกไปรำ ไปรำ รำ รำเสร็จปุ๊บก็ อ้าว หมดเวลาแล้ว เราบรรเลงจนหมดเวลา เราก็ แต่ตอนรำอะ คนที่ว่านั่งอะนะ ที่บอกไม่ค่อยมีชีวิตอะ เขาก็ตบมือตบอะไรกันอยู่นะ
อืม
นั่นแหละ แต่เขาไม่ค่อย ไม่มีรางวัลให้ ไม่ ผมก็คิดว่า เออ ไม่เหมือนกรุงเทพแหละมั้ง เขาคงไม่ ชาวบ้านชาวเมืองเขาไม่ค่อยมี อะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ได้แบบคนกรุงเทพ ก็เสร็จแล้วครับ คนพวกเนี้ย พอหมดเวลาปี่พาทย์จบปุ๊บ คนพวกนี้ก็พร้อมใจกันลุกแล้วก็เดินออกไป
อืม
แต่แปลกไม่มีพิธี ปกติงานพวกนี้จะต้องมีพระมาสวดหรืออะไร ไม่มีพระมาเลยนะ
ครับ
เหมือนเขาให้ปี่พาทย์มาบรรเลงเพื่อเล่น แล้วก็รำอย่างเดียว แล้วคนพวกนี้ก็มานั่งดู อย่างเงี้ย
อ้อ
เสร็จปุ๊บ ทีนี้พ่อก็บอก เออ เดี๋ยวขนเครื่องเลย เพราะว่า อ่า ผม ผมลืมเล่าไปจุดหนึ่งว่า ตอนที่มาหาเจ้าภาพบอกว่า พ่ออะเขาพูดว่า "เออ ไม่เป็นไรหรอกครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วผมกลับเช้า" เขาบอก "ไม่ได้ ที่วัดไม่ให้ค้าง ให้กลับเลย
อืม
" เขาไม่ให้ค้าง
โอ้โฮ แปลก
ซึ่งแปลก ช ซึ่งปกติชั่วโมงนั้นน่ะครับ มาถามว่าเส้นเนี้ย เอา ผมมองเอาว่าเส้น เส้นเนี้ยที่ไปเนี่ย เป็นลงร่องใต้แล้วกัน ผมถามเลยว่าถ้าล่องใต้คือต้องผ่านพระราม สอง ด้วยความว่าเส้นนั้นมันมืด
อืม
นั่นแหละ เราก็เลยแบบ เออ พ่อเขากะว่า เออ คงนอนวัดคืนเช้าก็ค่อยกลับ อะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
แต่เขาบอกว่าวัดเขาไม่ให้ค้าง ไม่ให้ค้างครับ เสร็จแล้วกลับเลย พ่อบอก อ้าว กลับก็กลับ
อืม
ไม่เป็นไร ก็ ก็ตกลงกันไว้แบบนั้นว่าไม่ค้าง
ครับ
ก็คือก็ขน เริ่มขนเครื่อง ขนเครื่อง ขนเครื่อง ขนจนหมดเรียบร้อย ผมอะเหตุการณ์ตอนเนี้ยที่เกิดขึ้นนะ ผมมานั่งข้างหน้ารถแล้ว ผมกลัวตกรถ ผมก็ไปนั่งข้างหน้าก่อนเลย เดี๋ยวไม่กลับ
อืม
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่ได้กลับ
อืม ครับ
ทีนี้ปุ๊บ ก็จะเหลือ สี่ คนที่เข้าไป คือไปดูความเรียบร้อย หลังจากเราเก็บเครื่องเก็บอะไรเรียบร้อย เฮ้ย ลืมของไหม ลืมอะไรไหม เก็บเสื่อให้เจ้าภาพ เพราะปี่พาทย์กว่าจะตั้งเครื่องเราจะเอาเสื่อวัดมาปูไงครับ
อืม
นั่นน่ะ แต่ว่าไฟอะเริ่มปิดหมดแล้วนะ คือไฟปิดแต่ว่ามันจะมีไฟ ไฟจากไฟท้ายรถอะมาสะท้อนกลับเข้ามาใน ในโรงทึมอะครับ
ครับ
คือไฟท้ายรถ รถสองแถวอะนะ ด้วยความไฟมันสว่างหน่อย ก็สะท้อนแล้วก็ไฟที่เปิดอยู่ในหลังคนนั่งอะครับ นั่นแหละ ปุ๊บ เขาสังเกตเห็นผู้ชายคนหนึ่งอะ พูดคำว่า เฮ้ย แล้วก็โยนหัวออกมาใส่สี่คนนี้เลย
อุ๊ยโยนอะไรนะ
โยนหัว
หัว
เฮ้ย จับหัวตัวเองแล้วโยน หลุดออกมาแล้วโยนมาหาสี่คนเนี่ย
อุ๊ย
คุณนัทเชื่อไหมว่าสี่คนนี้วงแตก เฮ้ย พอขึ้นรถได้แล้วนะ ออกรถ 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 คนขับรถก็ ใส่เกียร์ห้ามุ่งหน้าเข้ากรุงเทพอย่างเดียวเลย
ครับ
ทึกปุ๊บออกมาเลย ออกมาได้สักพักหนึ่ง มาเจอออกมาได้ โอ้โห ขับมานานเหมือนกันนะ จนจนเจอปากทางแล้วมันมีปั๊ม แต่ปั๊มมันปิด แต่ว่าเออคือปั๊มปิดสมัยก่อนมันก็ไม่ได้เหมือนเดี๋ยวนี้ที่เขาเอารั้วมากั้นใช่ไหม
เออ ครับ
เขาก็แบบว่าปิดไฟแต่ว่าเปิดให้เข้ามาหน้ามาเข้าห้องน้ำได้อะไรได้สมัยก่อนนะเนาะ ก็ไปจอดที่ปั๊ม เขาบอกว่าเรียกลงมาคุยกันหมดเลย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมีอะไรค่อยๆคุยกัน พ่อผมก็ลงไปเนาะ มีอะไรค่อยๆคุยมาพูดค่อยๆ เขาก็เล่าเลย เขาบอกน้าคนปี่แหละ เขาบอกว่า เนี่ย ไอ้ผู้ชายคนนี้เห็นผู้ชายคนหนึ่งมันหักคอแล้วมันโยนหัวลงมาเลย แล้วก็ถามมาแล้วพ่อพ่อก็ถามกลับไป แล้วมึงเห็นไหมว่าหัวจริงไหม
เออ
ใครจะดูอ่ะ วิ่งกันเลยนั่นน่ะแหกปากแล้ววิ่งกันเลย นั่นแหละทีนี้พ่อก็บอกว่า เรื่องไปทำอะไรมาหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเขาก็บอกว่าคนที่เขาเห็นน่ะ คือผู้ชาย มันผู้ชายคนเนี้ย ตอนเย็นน่ะ มันมาขอร้องเพลงทีแล้ว มันมาขอร้องเพลงแล้วมันก็ดึงไมค์ไป
ครับ
แต่คนทั้งวงพูดพร้อมกันเลยว่า ก็ไม่เห็นมีใครมาร้องนะไม่เห็นมีใครมาเลย
อ้าว
ผมงงมากเลย ผู้ชายคนเนี้ยแต่ก่อนจะคนปี่เนี่ยคุณคุณสังเกต คนปี่จะนั่งตรงกลางเลยนะ
ครับ
ทีนี้คนจะเดินเข้ามาหนึ่งคุณต้องผ่านเปิงข้องที่หนึ่ง
อืม
อ่าผ่านค้องเล็ก ผ่านค้องใหญ่ ผ่านระนาดทุ้ม อืมก็ต้องมาก่อนกว่าจะมาถึงคนปี่แล้วถามหน่อยคนมันยื้อยุดฉุดกระชากกันอ่ะโอ้โหทั้งวงมันไม่มีใครได้ยินเลยเหรอถ้าเป็นคน
มันต้องมีมั่งเห็นมั่งแหละอะ
นึกออกไหม เฮ้ยเฮ้ยมันต้องช่วยกันใช่ไหมอย่างน้อยคนละนาดทุ้มอ่ะด้วยความว่าวงกว้างก็จะเหลือแบบระยะประมาณเมตรกว่าๆครับแต่จะไม่ได้นั่งติดกันมาผมถามไปเมตรกว่าๆไงก็ต้องรู้ว่ามีคนแบบมาก่อกวนหรือมาแกล้งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องช่วยกันไล่
เออ ครับ อ้าวถูก ๆ
แต่เขาบอกว่าไม่เห็นเขาบอกว่าเห็นอ่ะเหมือนคุยเหมือนด่าอะไรกับใครมาเขาก็นึกว่าคุยโทรศัพท์
อา
เออแต่แต่ได้ยินเสียงเขาถามว่าได้ยินเสียงคนร้องเพลงไหมบอกได้ยินตอนแรกนึกว่าร้องแทรกเฉยๆร้องเพลงเนี่ยซึ่งซึ่งเพลงที่ร้องอยู่อ่ะเอ่อไม่ใช่เพลงตาละแม่ที่ผมผมผมยกตัวอย่างไปเมื่อกี้แต่เขาบอกได้ยินเสียงคนร้องเพลงนี้จริงๆเพลงตาละแม่ออกไมค์ออกลำโพง
ครับ อืม
แต่เขาคิดว่าคนปี่เนี่ยเป็นคนร้องร้องเหมือนร้องแทรกก็เปลี่ยนเนื้อคือแปลงเนื้อก็คงจะเรียกว่าเล่นตลกตลกสนุกสนุกอย่างเงี้ย
ครับ
คือหนึ่งคนทั้งวงไม่เห็นเสร็จปุ๊บนางรำก็เล่ามั่งพี่หนูก็โดนเขาก็เล่าอ้าวมึงโดนยังไง
อ้อ
ตอนแรกอะนางรำอะไปนั่งแต่งตัวตรงหลังคอกเปิงตรงที่ติดกับรูปเจ้าภาพทั้งร้อยคนทั้งร้อยเกือบร้อยรูปนะครับเขาบอกเขาเห็นรูปอยู่รูปหนึ่งอะแลบลิ้นใส่เขา
อุ๊ย รูปอะนะ
รูปอะแลบลิ้นตอนแรกเขาเฮ้ยตากวาดป่ะเขาก็เลยแบบมือขยี้ตาแล้วก็ดูใหม่คราวนี้เห็นทั้งคู่เลยเพราะนางรำมานะเป็นสองคนเห็นทั้งคู่เลยรูปเดิมรูปเดียว
ครับ อืม
ทำแลบลิ้นตาทีนี้เปลี่ยนเลยย้ายยกเครื่องทั้งหมดไปแต่งตัวหลังสองแถวแล้วมันจะรำแล้วค่อยเดินเข้ามานั่นแหละ
ครับ
เขาก็บอกว่าไม่สังเกตกันบ้างเหรอหนูรำอ่ะเอ่อปกติหนูต้องหันหันหลังหันอะไรวันนี้หนูหันหน้าอย่างเดียวเลยหนูไม่หันไปเลย
อ้อ
เสร็จปุ๊บคนขับรถมาบ้างกูก็เจอคนขับรถเนี่ยไปเข้าห้องน้ำแล้วก็หาห้องน้ำไม่เจอก็เลยไปถามไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดขาว
ครับ
ก็เลยถาม น้อง ๆ ห้องน้ำไปทางไหนเหรอ?
ครับ
กูไม่รู้ มึงอย่ามาถามกู มึงจะเอากูไปด้วยไหมล่ะ? แล้วเขาก็บอก อีนี่บ้าเปล่าวะ แล้วเขาก็เดินผ่านไป ใช่ไหม
เออ
เดินผ่านไปแค่ก้าว ครึ่งก้าว เขาบอกเขาหันกลับมาไม่เห็นคนนี้แล้ว ผู้หญิงคนนี้ไม่เห็นแล้ว เขาก็บอกว่าคงจะโดน
ครับ
โดนกันหมดแล้วล่ะ ก็เลยแบบ ทุกคนก็ fail มาก ก็เลยนั่งสักพักหนึ่ง พ่อก็บอกว่า "จะอยู่กันแบบนี้เหรอ สู้ก็ค่อย ๆ ขับไปเรื่อย ๆ จนถึงบ้านดีกว่า
อืม
" ก็เลย ขับ พยายามค่อย ๆ กลับ ขับกลับมาแบบมาเรื่อย ๆ อะครับ มาเรื่อย
ครับ
ๆ มาเรื่อย ๆ จน จนถึงก็ประมาณ ตี สี่ ตี ห้า อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ โอ้โฮ ช้ามาก ถือว่าช้ามากเลยนะ เพราะมันไม่ได้ไกลกรุงเทพขนาดนั้นก็ค่อย
ครับ
ๆ มา จนมาถึงที่บ้านก็เลย เออ พักผ่อนกันก่อนไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยแบ่งเงินแบ่งทอง แจกเงินแจกทองกัน ก็คือจะจ่ายค่าตัวกันน่ะ ก็เลยให้พักไง ทุกคนแบบเหมือนกับช็อกมากเลย
อืม
คุณนัทเชื่อไหมว่า ผมเจอน้าอ๊อดอะ คนขับรถสองแถวเหมาอะ ตอนเช้าอะ แกเป็นคนที่หัวล้าน
ครับ
แล้วแกมีผมข้าง ๆ เยอะ ๆ นึกออกไหม หัวไอ้ผมที่มันอยู่ข้าง ๆ มันตั้งขึ้นมาเห็นเห็นได้ชัดเลยอะ
อืม
คือแบบหัวโกน <chuckles> ผมเรียกว่า จะเรียกว่าหัวโกนหรือหัวตั้งดีอะ
อื มๆ
นั่นแหละ แล้วเขาก็บอกว่า "ถ้าไปจังหวัดเนี่ยไม่ต้องมาเหมารถแล้วนะ ไม่ไปแล้ว" ตอนเขามารับเงินอะ
ครับ
เขาบอกไม่ต้องมาเหมาแล้วไป
โอ้
แล้วทีนี้ปุ๊บ เสร็จปุ๊บ น้าคนปี่เนี่ยแกจะเป็นคนที่อุปกรณ์เยอะ เพราะว่าต้องพกไป ปี่อะหลายเลา จะมีขลุ่ย มีปี่มอญ มีปี่ชวา มีปี่ใน คือกรณีแบบเอาไว้แบบเผื่อฉุกเฉิน เผื่อต้องใช้เพลงที่ต้องใช้เพลงปี่ และต้องเปลี่ยนปี่ เขาก็จะมีกระเป๋าเขา แล้วก็ปี่มอญน่ะครับ ถ้าคุณนัทเคยเห็นลำโพงจะเป็นทองเหลืองลำโพงใหญ่
อาโอเค
ลำโพงปี่อะนะ
อืม
นั่นแหละเป็นทองเหลือง ทีเนี้ยพอเขายกไอ้กระเป๋าเนี่ย แจกเงินกันเสร็จแล้วล่ะ เขาก็ยกไอ้กระเป๋าเนี่ย เสียงมันดัง ก๊อกแก๊ก ๆ แล้วมันคือด้วยความเหมือนมันมีอะไรสักอย่างที่เหมือนหินเหมือนอะไรอะ มากระทบกับไอ้ลำโพงปี่ที่เป็นทองเหลืองอะ มันก็เลยทำให้แบบก๊องแก๊ง ๆ แล้วมันน่ารำคาญไง เขาก็เลยเรียกผมอะ "มอสมานี่สิ" "มึงเอาของเล่นมาซุกไว้เนี่ย" ผมอะจะเป็นคนอย่างงี้อย่างหนึ่ง พอดี <chuckles> ผมเป็นคนอย่างงี้อย่าง ผมจะมีไอ้ของเล่นที่เป็นทหารตัวเล็ก ๆ คือคุณนัทเคยเห็นไหมเป็นพลาสติกอะ
อาโอเค อา
เออ ผมจะเป็นคนเด็กที่แบบตอนเด็กนะ ผมจะเป็นคนเด็กที่แบบว่าต้องมีของเล่นไว้ทุกที่อะ คือมีสำรองไว้หลาย ใน ในฆ้อง ในระนาด ในตรงนู้นตรงนี้ ผมจะเอาไปซุกไว้ทีละตัว สอง ตัว
ครับ
เขาก็คิดว่าผมอะเอาไอ้ตุ๊กตาทหารเนี่ยไป ไปไว้ในนี้
อืม
เขาก็เลย "มาเทออกเลย มาเทออกเลย" ผมก็ อืม ผมก็จำไม่ได้ว่าผมไปซุกไว้หรือเปล่าไง นั่นแหละ ผมก็เลยเปิดมันเป็นซิป เปิดแล้วเทออกมา
ครับ
นัทรู้ไหมสิ่งที่มันหลุดหล่นออกมา มันไม่ใช่ตุ๊กตาทหารของผม มันเป็นอะไรรู้ไหมครับ?
อย่าบอกว่ามันคือหัวนะ
กระดูกผี กระดูกกระดูกคนตาย
โอ้โฮ
ขี้เถ้าคนตายครับ
อ้อ
หล่นกราวลงมาเลยแบบ คราวนี้เรียกประชุมใหม่เลย ไอ้พวกที่แจกเงินใครยังไม่กลับมาเรียกว่า
ครับ
"ใครมาเล่นแบบนี้" พ่อผมอะก็เลยพูดว่า "ไม่มีหรอก ไม่มีใครกล้าเล่นพิเรนทร์ขนาดนี้หรอก เชื่อสิ" ไม่มีหรอกในวง ไม่มีใครกล้าเล่นพิเรนทร์ขนาดนี้
เออ
ถึงขั้นเอากระดูกมาใส่ในกระเป๋าปี่นี่แสดงว่า
ครับ
มันไม่มีหรอก เพราะทุกคนที่ไปคือไม่มีใครเป็นเด็กเลยนอกจากผมคนเดียว
ครับ
แล้วผมก็คง แล้วจังหวะที่ผม ผมอาจจะเป็นคนที่ติดพ่อคือว่าพ่อไม่ลุกผมก็ไม่ลุกผมก็จะนั่งกับคู่กับพ่อ
อืม ๆ
แล้วผมก็ไม่พิเรนทร์ขนาดเอากระดูกมาใส่ขนาดนี้ด้วย
ครับ
นั่นแหละ เขาก็เลยแบบใครมาก็ถามกันบอกเฮ้ยบอกเรารับมาเลยนะแบบไม่มีใครหรอก พ่อก็เลยเอางี้ละกันพ่อผมอ่ะเดี๋ยวเอาเดี๋ยวจะเอากระดูกตรงเนี้ยไปไว้ที่วัดแล้วเดี๋ยวยังไงถ้าเขามีทำพิธีอะไรก็จะให้เขาไปลอยไปอะไรให้เลยอย่างนั้นน่ะจะได้จบไป
ครับ
เออก็ขอโทษแล้วกันไม่รู้ใครหรอกบางทีมันติดมาอะไรเงี้ยพ่อเขาก็เอา
อืม
ผ้าผ้าเอาเป็นกระดาษนะครับกระดาษขาวๆอ่ะเอากระดาษน่าจะ เอ สี่ ไงเอามาห่อแล้วก็ไปไว้ที่วัดก็ผ่านไปสามวันคนปี่คนนี้เขากลับมาน้าคนนี้เขากลับมาเขาก็บอกว่าเขานอนไม่ได้เลยนะ
ครับ ทำไมอะ
คนไอ้คนที่ไอ้คนที่โยนหัวมาตามมันบอกว่าเอามันมาทำไมเอามันกลับมาด้วยทำไม
อ้าว ก็มันมาเองอะ
เออ เออทีนี้เขาก็มาไล่เลียงตอนแรกเขาก็ยังไม่คิดถึงเรื่องกระดูกนะพอเขามาไล่เลียงพ่อพ่อเขาก็บอกว่าสงสัยจะกระดูกนี่ของมันหรือเปล่าก็เลยไปปรึกษาพระที่วัดวัดที่บ้านนะครับก็เลยบอกเออเอาไปลอยซะไปจะได้จบจบกันไปไม่ต้องพามันกลับลอยแม่งไปเลยก็มึงงี้
ครับ อือฮึ
นะก็ลอยมันไปเลยอ่ะมันดันมาเองนี่ทำไงได้เราไม่ได้เชิญมันมานี่
ครับ
ก็ลอยมันไปเลยก็ทำพิธีเลยเสร็จก็เอาไปลอยที่แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยครับวัดแถวแม่น้ำเจ้าพระยาแถวๆนี้แหละแถวพระรามสามเนี่ยครับพอไปถึงมันเหมือนจังหวะซิทคอมจังหวะช็อตนะครับนัดรู้ไหมผมน้าน้ามือปี่แล้วก็พ่อแล้วก็คนที่ไปด้วยทั้งหมดไปเจอใคร
เจอใคร?
เจ้าภาพคนที่หางานเลยครับ
เออ ๆ ๆ ๆ
ไปเจออยู่นี่
ครับ
โอ้โหน้าคนปี่เข้าไปจะไปต่อยเขาเลยผมจำได้เลยแต่พ่อก็ห้ามไว้พ่อผมมาห้ามไว้ผมบอกคุณต้องเล่านะเนี่ยก็เลยเล่าแบบเหตุการณ์ที่พวกพวกพวกเราในปี่พาทย์ไปเจอเราก็เลยแบบเล่าให้เขาฟังทั้งหมดเขาก็ถามเขาก็เขาก็แบบว่าเขาก็เออพ่อก็เลยถามเขาเลยว่าเนี่ยที่ให้ไปเล่นน่ะคุณไปให้ไปเล่นงานอะไรเกี่ยวกับอะไร
อืม อืม
เขาก็เลยเล่าเลยเขาบอกว่าเขาอะไปบนเขาอะไปบนหลายที่มากให้ขายที่ได้ที่ดินเขาขายไม่ได้เลย
ครับ
นะครับเขาก็ไปบนไปบนจนสุดท้ายไปเจอวัดเนี่ยเขาบอกว่าเฮี้ยนแรงขออะไรขอได้แต่ต้องมีปี่พาทย์ให้นะ
อืม
ชอบปี่พาทย์วงใหญ่ๆนั่นแหละเขาเลยไปขอแล้วเขาได้แล้วเขาก็เอาปี่พาทย์ไปเล่นนั่นแหละแต่วงในจังหวัดนั้นน่ะทุกหามาแทบทุกที่แล้วพอบอกชื่อวัดนี้ไปอ่ะคนที่รู้เขาไม่มีใครรับงานเลย
อืม ครับ แสดงว่าหลายหลายคณะเจอเหมือนกัน
นั่นแหละ ผมคิดว่าเจอคิดดูจังหวัดทั้งทั้งทั้งจังหวัดนั้นเขาหาไปหมดแล้วเขาบอกไม่มีใครไปวงไหนก็ไม่ไปขนาดเสนอเงินให้สองเท่ายังไม่มีใครไปเลย
ครับ อื ม ครับ
นั่นแหละ ไม่มีใครไปเลย
อืม อืม
อืม เขาก็เลยแบบ สุดท้ายแล้วเขาก็เลยแบบมีเพื่อนเขาอะ อยู่ที่วัดที่ไปลอยอังคารเนี่ย เขาแนะนำว่า เออ ที่เนี่ยมีปี่พาทย์ อะไรงี้ เขามีวงใหญ่นะ เพราะที่บ้านค่อนข้างแบบมีเครื่องเยอะอะตอนนั้นน่ะ
ครับ อืม
คนก็ แล้วก็เลย เขาก็เลยแบบแนะนำไป ก็เลยไป เออ ได้ไป หางานที่บ้านผม แล้วก็เลยแบบ
อืม
สุดท้ายก็โดน เขาก็เลย เขาก็ขอโทษมานะ เขาก็ขอโทษมาอะไรมา เขาก็เพิ่มเงินให้อีกนะ ให้อีกรู้สึก
อ๋อเหรอ
สี่ สี่หรือ ห้าพัน เนี่ย ผมจำไม่ได้
โอ้โฮ อ้อ
นั่นแหละเพื่อ
ๆ ๆๆ
เพื่อให้คนปี่อะเอาไปซื้อกระเป๋าใส่ปี่ใหม่
ครับ
นั่นแหละ เขาก็ขอโทษ โอ้โฮ คนปี่ขึ้นมาก ผมบอกเลยงานนั้นน่ะเกือบแล้ว
อืม
เจ้าภาพเป็นผู้หญิงด้วยนะ จะลงไปต่อยผู้หญิงด้วยงานนั้นผมจำได้
โอ้โฮ
แต่ด้วยความโมโหอะ โกรธมาก <chuckles>
ครับ
นั่นแหละ เขาก็บอก "แล้วทำไมคุณไม่บอก" เขาก็บอก ไม่บอก เขาก็กลัวว่า บอกแล้วเขากลัวไม่ได้แก้บน นั่นแหละ
อืมๆ
นั่นแหละก็เลยปล่อยให้พวกคณะผมไปรับกรรมเสียแทนน่ะ
ๆ ๆ ๆ ครับ เนี่ยนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นถูกไหมครับพี่มอส
โอ้โฮ ใช่ครับ ทั้งหมด <chuckles>
ทีนี้ขออนุญาตถามหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
เจ้าภาพจ้างไปแก้บน
ครับ
นะ ที่สถานที่หนึ่งแล้วกันนะ แล้วก็สิ่งที่พี่มอสเล่าให้ฟังก็คือมันมีรูปภาพของคนที่ตายเนี่ย
ครับผม
ตั้งเป็นร้อยรูปเลยเหรอ?
ใช่ เกือบครับคุณนัท
ไม่ตั้ง หมาย ตั้งยังไง มา สมมุติ
เรียง เรียงกันอะ เรียง จะเรียงเป็น สาม ชั้นนึกออกเปล่าคุณนัท เขาจะตั้งเหมือนมีโต๊ะ มีบางที่ บางบาง
อ๋อ
บางลูกก็เป็นขา บางลูกก็เป็นตั้งบนโต๊ะ แล้วก็เรียงกันยาวเลย อย่างเงี้ยครับ
หันหน้าเข้าเวที
หัน หันหน้าออก คือเราเปิดประตูไปเห็นเขาหันหน้าออกมาหน้า หน้านั่นเลย หันหน้า
อ๋อ
หันหน้าออกมา หันหน้าออกมา คือ คือ อ่า สมมุติอะเรามองตรงเข้าไปศาลาเนี่ย รูปจะมองออก รูปจะหันหน้าออกมาหาเรา แล้วก็ปี่พาทย์ตั้งข้าง ๆ รูป
อ๋อ โอเค
แล้วก็ ใช่ ๆ
ไม่ แล้วงงอย่างหนึ่ง คือถ้าเขาแก้บนน่ะครับ แล้วรูปนั้นน่ะ รูปที่ตั้งหน้าศพ หรือว่า ค รูปคนตายเนี่ย เอามาจากไหนถึง ร้อย กว่ารูปอะพี่
ผม ผมคิดว่าน่าจะเป็น อันนี้สันนิษฐานเอานะ
อา
ผม ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบว่าคนแบบพอตายแล้วก็มาไว้ตรงเนี้ย ไว้ตรงเนี้ย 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 คือมันเป็นโรงทึมไงบางศพพอไม่มีที่ไว้ก็
อ๋อ
ก็ ก็เผาไป เหลือแต่รูป อย่างเงี้ย
เหมือนเอา เอาตรง ๆ นะ ก็จ้างปี่พาทย์ไปเล่นให้ผีดูเหมือนกัน
เออ ใช่ ประมาณนี้
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็สิ่งที่มันเกิดขึ้น ก็คือ โอเคแหละ ไม่ว่าจะเป็นเขาโยนหัวมาในกลางวงเลย หรือว่าหรือว่าเอาจริง
อืม
ๆ อืม มันน่าจะมีคนได้ยินบ้างแหละ หรือ
เออ ผม ผมว่าต้องมีอะ แต่ไม่มีใครเห็น
มี
ทุกคนยืนยันแล้วว่าไม่มีใครเห็นตอนที่มาร้องอะนะ
ไอ้ ไอ้ตอนที่เขาร้องเพลงอะ
อืม
ทีนี้คนที่มา เอ่อ อยู่ ๆ หยิบไมค์ไปเลยเป็นผู้ชายถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วผมถามด้วยความไม่รู้แล้วกันนะ
ครับ
เพลงเนี้ย เพลงตะละแม่เนี่ย
อะฮะ
เขาเอาไว้เล่นงานอะไรพี่?
ถามว่าเล่นงานอะไร ก็งานเราก็ส่วนใหญ่ก็ปี่พาทย์มอญก็ไปงาน แต่มันเล่นได้ทุกงานน่ะ มันเป็นเพลงที่ลิเกเขาก็ร้องนะ
ทำนองเป็นไงพี่อยากรู้ เอาสั้น ๆ ก็ได้
ก็ลมโชยแผ่วผ่านแนวมณฑาสวรรค์
อ้อ
พี่คิดถึงวันคืนนั้นแม่นางนันทวดี ทิ้งพี่ให้เหงาเศร้าตมระทมอยู่ทุกนาทีเนี่ย
อ้อๆ
นั่นแหละ เพลงเหมือน เหมือนอาจจะเด็ดเมืองแปรอะไรเนี่ย อยู่ชุด ชุดบุเรงนองเนี่ยแหละ เพลงเนี้ย
อ้อ
นั่นแหละ
แต่พี่ พี่มอสบอกว่าคนนั้นน่ะที่มาขอเพลง หรือว่าที่ดึงไมค์ไปร้องเองเนี่ย
ครับ
น่าจะไม่ใช่คน
คงไม่น่าใช่
แต่สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นคือ
<chuckles>
ผมกำลังจะบอกว่าอะไรรู้เปล่า
ครับ
ตอนที่เขามีชีวิตอยู่ เขาอาจจะเป็นคณะปี่พาทย์ก็ได้นะ
อันนี้เป็นไปได้
เพราะว่าอะไรรู้เปล่า
ครับ
คือถ้าเป็นทั่วไปอะ คนทั่วไป อ ร้องไม่ถูกหรอกครับ
ใช่ ร้องไม่เป็นหรอก
ถูกไหม
ใช่
เขาน่าจะเป็นคณะปี่พาทย์
ครับ แล้วก็ผม แต่ผมคิดว่ามันเป็นคณะปี่พาทย์ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นได้น้อยมาก คือเป็นนักนิยมชมปี่พาทย์ อย่างงี้ดีกว่า
อ้าว ก็เป็นไปได้
ผู้ ผู้ชมผู้ฟังอา
เป็นไปได้ เป็นไปได้เป็นไปได้
นั่นแหละ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเราก็ไม่รู้ว่าอะไร
ใช่
แต่ว่าที่แน่นอนเราถูกจ้างไปงานแก้บน
ใช่
นะครับ แล้วก็เจอเรื่องราวแปลก ๆ จนพี่คนขับเนี่ย โอ้โฮ ขนหัวตั้งเลยก็ว่าได้
ใช่ ผมเกิดมาชีวิตครั้งแรก ผมบอกเลย ผมเห็นครั้งนั้นแล้วผมก็ไม่เคยเห็นอีกเลย คนหัวล้านที่หัวตั้ง
อืม เออๆ
ผมตั้งอะ นั่นแหละ
ๆอ้าว
แล้วก็ไอ้เรื่องกระดูกอีก ที่ผมหาคำตอบไม่ได้
มายังไงก็ไม่รู้
อืม ผมแปลกใจมากเลย
อื ม ๆ ๆ
ผมคิดว่าคนในคณะไม่มีใครเล่นพิเรนทร์อย่างงี้แน่นอน
ครับ ครับ นะครับ
ใช่
อ้าว หาคำตอบไม่ได้ แต่ว่านั่นคือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลในวันนี้เนาะ
ครับผม
นะครับ แล้วก็โอเคพี่มอส ก่อนจะวางสายพี่มอสมีอะไรจะฝากไหมครับ?
ก็ตอนนี้ก็ไม่ ยังไม่มีอะไรครับ ก็มีเหมือนเดิมนะครับ ช่อง ตอนนี้เริ่มมาทำแบบ อ่า ถ่ายคอนเทนต์ตามวัด คือถ่ายด้วยโทรศัพท์ตัวเองอะนะ
โอ้ ดีจังเลย
เออ ลงช่องมหากรุงลงกา Official
อา
เหมือนเดิมนะครับ TikTok TikTok ครับ แล้วก็เฟซบุ๊กมหากรุงลงกา
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้หายป่วยดีขึ้นแล้ว
อืม
<chuckles> ก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะกลับมาเล่าอีกเรื่อง เรื่องเกี่ยวกับตะโพนครูครับ
โอ้โฮ
<chuckles>
โอเค
ครับผม
นะครับ ตอนนี้หะ อ่า เริ่มหายป่วยแล้วถูกไหมครับ?
ครับผม เริ่มดีขึ้นแล้ว แต่ตอน ตอนนี้ก็ยัง เขาเรียกยังไงอะ ผมเป็นกรดไหลย้อนรุนแรงอะคุณนัท
โอ้โฮ เหรอ?
ใช่ ๆ ก็เลยต้อง
ดึก
ของเผ็ดของอะไรตอนนี้งดอย่างเดียวเลย
โทษนะ
<chuckles>
เย็น ๆ มืด ๆ กินไหม?
กินครับ นี่ผมเพิ่งทานข้าวเสร็จไปเนี่ย เพราะว่ามัน เราเลิกงาน
โอ้โฮ
วิถีชีวิตเราเลิกงานแบบนี้ มัน มันยากอะ
เออ ไม่แต่ว่าอันเนี้ยมันอันตรายต่อการที่กรดไหลย้อนมันจะขึ้น
มันปรับ
แล้วมันจะโคตรน่ารำคาญเลยนะ เอาจริง ๆ นะ
ใช่ ๆๆ
อื
ๆ ๆ ๆ
ม ๆ อ้าว
นั่นแหละ
ยังไงลองดูครับ รักษาสุขภาพนะพี่มอส
ครับ ๆ ๆ ๆ สัปดาห์หน้าเจอกันใหม่ <chuckles>
นะครับ ได้เลย ๆ ขอบคุณมากพี่
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
พักผ่อนเยอะ ๆ ครับ ได้ครับ
ครับๆ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ